จุดสิ้นสุดหวนคืนสู่จุดเริ่มต้น ย้อนไทม์ไลน์โค้ชอ๊อตก่อนคัมแบ็กคุม ตบสาวไทย คำรบสอง หลังจากที่สมพรใช้บางยาง นายกสมาคมกีฬา volleyball แห่งประเทศไทยออกมาเปิดเผยยืนยันว่าจะดึงตัวโค้ชอ๊อตเกียรติพงษ์รัชตเกรียงไกรกลับมาคุมทีมอีกครั้งหลังครั้งแรกวางมือไปในปี สองพันสิบหก ซึ่งถือว่าเป็นถือเป็นข่าวใหญ่ในวงการลูกยางไทยสร้างความยินดีให้กับแฟนๆเป็นอย่างมากย้อนกลับไปคำรบแรกโค้ชอ๊อตเกียรติพงษ์รัชตเกรียงไกรเริ่มต้นเข้ามาชิมลางจากการเข้ามารับงานคุมทีมยุวชนหญิงเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ที่ไทยเป็นเจ้าภาพพร้อมกับพาทีมทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจเมื่อพาทีมคว้าอันดับที่ ห้า ไปครองหลังจากนั้นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด หรืออีกหนึ่งปีถัดมาโค้ชอ๊อตเกียรติพงษ์รัชตเกรียงไกรก้าวขึ้นมาเป็นผู้ฝึกสอน volleyball หญิงทีมชาติชุดใหญ่โดยสร้างประวัติศาสตร์เมื่อพาทีมเข้าไปเล่นเวิลด์แชมเปี้ยนชิพที่ประเทศญี่ปุ่นและได้อันดับที่ สิบห้า จากนั้นปี สองพัน สหพันธ์ volleyball นานาชาติยกย่องให้ตบสาวไทยเป็นทีมที่มีพัฒนาการยอดเยี่ยมเป็นอันดับที่สองของโลกอีกด้วยปี สองพันเก้า โค้ชอ๊อตพาทัพตบลูกยางสาว volleyball หญิงทีมชาติไทยคว้าแชมป์ volleyball หญิงชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศเวียดนามได้เป็นครั้งแรกจากการเอาชนะจีนที่รั้งอันดับที่สี่ของโลกในเวลานั้นต่อมาปี สองพันสิบเอ็ด พาทีมจบอันดับหกในศึกเวิลด์กรังปรีก่อนที่ชิงแชมป์เอเชียจะได้อันดับที่สี่ปี สองพันสิบสอง ตัวเขานำทัพตบสาวไทยจบอันดับสี่เวิลด์กรังปรีก่อนคว้าแชมป์เอเชียนคัพณเมืองอัลมาตีประเทศคาซัคสถานก่อนที่ปี สองพันสิบสาม จะพาทีมคว้าแชมป์ volleyball หญิงชิงแชมป์เอเชียโดยสามารถเอาชนะจีน สามถึงหนึ่ง เซตมาถึงปี สองพันสิบสี่ โค้ชอ๊อตเกียรติพงษ์รัชตเกรียงไกรพาทีมคว้าคว้าเหรียญทองแดงเอเชียนเกมได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ก่อนที่อีกสองปีให้หลังตัวเขาจะลบจากตำแหน่งไปอย่างยิ่งใหญ่โดยมีผลงานอย่างการพาทีมขึ้นไปยืนบนโพเดียมเอเชียนเกมได้เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เข้าร่วมการแข่งขันในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ก่อนที่จะส่งไม้ต่อให้กับโค้ชด่วนดนัยศรีวัชรเมธากุลและโค้ชยะณัฐพลศรีสมุทรทรนาครับไม้ต่อก่อนที่ล่าสุดโค้ชอ๊อตเกียรติพงษ์รัชตเกรียงไกรจะกลับมาคุมทัพเป็นคำรบสองจากการยืนยันของสมพรใช้บางยางบิ๊กลูกยางไทยประวัติโค้ชอ๊อตเกียรติพงษ์รัชตเกรียงไกรชื่อจริงเกียรติพงษ์รัชตเกรียงไกรชื่อเล่นออตวันเกิด สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยเก้า เกิดที่นครราชสีมาส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เซนติเมตรการศึกษาโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยปริญญาตรีคณะศึกษาศาสตร์ภาควิชาพลศึกษามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์